ตอนนี้นะคะ DIGITAL SAT ของเราเนี่ยนะคะก็เริ่มต้นแล้วนะคะ โดยที่เราเรียนกันวันพุธวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ เวลาสบายๆค่ะวันละสามชั่วโมงนะคะ น้อยกว่านั้นเนี่ยไม่ค่อยจะได้อะไรมากมายนะคะสามชั่วโมงดีกว่าเต็มๆนะคะ ไม่มีการนอกเรื่องนะคะ แต่สนุกสนานเข้มข้นในรูปแบบของ SAT นะคะ นักเรียนสามารถที่จะลงทะเบียนเรียนได้นะคะ โดยจองสิทธิ์นะคะตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็นักเรียนคนไหนเนี่ยนะคะที่มีความประสงค์อยากจะเรียนสดอันนี้เนี่ยนะคะขอให้แจ้งล่วงหน้าเลย เพราะว่าห้องสดของเราเต็มตลอดเลยนะคะ ในการเรียนห้องสดเนี่ยนักเรียนก็จะได้รับอรรถรสในการเรียนเนี่ยนะคะที่ไม่เหมือนใคร เพราะว่าเราจะมีการจำชื่อเด็กได้นะคะ เรามี interactive แล้วก็พี่แอดมินที่นี่นะคะ ทุกคนดูแลน้องๆ และจำน้องๆได้ เรามีแบบฝึกหัดที่เสริม ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดที่ครูฮ้วงทำเองนะคะแล้วทุกๆปีเนี่ยนะคะแบบฝึกหัดที่เสริมอันนี้ก็เป็นรอยต่อที่ดีที่ทำให้นักเรียนเนี่ยนะคะสามารถที่จะข้ามผ่านพ้นจุดที่นักเรียนเป็นปัญหาในการอ่าน ไม่ว่าจะเป็นถาม purpose ถาม main idea นะคะหรือการใช้ transitional หรือ writing ต่างๆใน SAT นะคะนักเรียนสามารถที่จะ รวบยอดแล้วก็เข้าใจในเวลาอันรวดเร็ว โดยเรียนแบบไม่ทรมานทรกรรมนะคะถ้านักเรียนเนี่ยอยากเรียน SAT แบบมีความสุขเนี่ยนะคะลองมาเรียนที่ Campus Center ดูค่ะ